คุณเอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 เดินเองร่างกายผมขยับเองช่วยด้วย
อ๋อคือเราต้องเราต้องขับเหรอ
โคตรจะเหล็กทุกคน
นี่ฮะผมวางด้วยน้ำแข็งนะจะได้
มันต่างจากมันตายมันต่างจากตอนแรกมาตอนแรกนี่คือสภาพอย่างดีอะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมวางด้วยน้ำอุ้ยทำไมคุณไม่รีบสร้างอ่ะ
แต่ผมก็จะเป็นพ่อในเสาร์วันเกิดก็จะจัดอะ
ทำไมไม่รีบสร้าง
หืม
ทำไมคุณไม่รีบสร้าง
สร้างอะไร
สร้างอะไร เรืออุ้ยสร้างทางอ่ะ
นี่ผมก็สร้างเนี่ย
ระเบียง สักช้าว่ะ
และผมค้างแล้วผมจะสับ ใจเย็นพี่
อือหืออือหือ
ทุกคนอาจต้องเข้าใจโทรศัพท์สมาร์ทโฟนด้วยผู้ช่วย
อ่า อ่า
ผมไม่ได้หมายถึงให้คุณเอาเรือไปวาง
อ่า อ่า อะไรผมไม่ได้วางเลยเลย
คุณไปอยู่หน้าเรือหรือนู่นแล้วทะเลน่ะ
ผม ขับเรือเล่นเฉย
มันวางให้เอ็มซีมานั่งเร็ว
ไหนอะวางไงอะ
วันพื้นอ่ะให้มันนั่งมาเลยอ่ะ
วางได้ด้วยเหรอบนพื้น
แล้วก็ดันไปทีนี้ก็อีกอันนึง อ่า เฮ้ยไอ้หนุ่ม
คุณก็ผลักเรือสิ
มันผลักยังไงเนี่ย
คุณก็ขับเรือแล้วก็ชนตูดนะ อย่าบือห่อบือห่อ แง่แง่แง่ทำไมคุณแม่มันใช้รถไฟอ่ะ
ไอ้ไอ้หนุ่ม มันลำบากใช่ไหมก่อนมามาช่วย ผมคงไม่อยากคิดว่าถ้าผม
เอาคุณไป ทำไป
แป๊บแป๊บ
เร็วๆเสือใช้ไว้
ผมก็ต้องขับด้วยดิผมก็บอกไปแล้ว
เออนั่นแหละคุณก็รีบไปสร้างทางไป ทางยังไม่เสร็จเลย
นี่ผมไม่ได้หมายถึงนั้นเราจะไปทางเรือไปทางน้ำเลย
อ้อมเหรอ
คือ ใช่เรือเรามัน ยังไงอะเรือเรามันขึ้นสองบล็อกไม่ได้ดิมันต้องทำบันได แถ
คุณผมนั่งไม่ได้
ม
ก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยอ่อก
ใช ผมว่าแผนเราจะ แป๊บนึงนะแผนเรา
ทำไมอ่ะ
เอาแผน B แป๊บออกออกออก
อุ้ยใครตีมัน คุณบ้าไม่ตีมันเลยเกตูด
ออกไปหน่อย
อะไร
ลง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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าลงเดี๋ยวเขากูโดดแล้ว
มันโดดไม่ได้มันจังหวะจังหวะเรือมันจะหลุดอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้
ผมจะตั้งบล็อกยังไงเนี่ยผมตั้งบล็อกไม่ได้
น้ำมันน้ำมันน้ำ จิมาจิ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 
ขุดก็ได้วะ
นี่ ผมโกรธคุณแล้ว เยอะไปดีกว่า ฝนก็ตก
โอ้โห โคตรจะแหลกโคตรจะค้าง ไปเด้อพี่น้องเด้อเด้อเด้อพี่น้อง อืมอ่าทางนี้ก็ได้วะ
ผมเกลียดคุณ คุณดูผมมั่งดิ
ทำไมอ่ะ
ดูผมมั่งดิ เกลียดคุณเลย
คุณทำอะไร
ดูผมมั่ง
แล้วคุณไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
ไหนอ่ะคุณเห็นผมเหรอผมเขียวอย่างเงี้ยนะ
แย่งเลย
อุ้ยคุณเอาแฟนผมไป คุณไม่ควรหรอก นายอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใคร อะไรใครจะ ใครทำอะไร
ไม่คุณทำให้มันติดบั๊กไงแล้วมันแล้วหัวมันทะลุดินไปเลย
มายังพี่เอาหนม
โอ้โอ้อะไรอ่ะ
เอาหนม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  คุณมันมืดคุณบ้าไหม เดี๋ยวมันมืด คุณเดี๋ยวถ้ามันทุมๆนะ
เฮ้ยมือไม่มือผมเป็นไรวะมือผมมันขุดอย่างเดียวเลย
คุณทำคุณจำทางบ้านได้ไหม
จับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ้ามันมืดอย่างนี้ซอมบี้อ่ะ
นั่นแหละโนนโนนคุณเอาเตียงเอาเตียง
มีเตียงเหรอ
เตียงนี่หมู่บ้านน่ะคุณนี่มืดแล้วผมนอนได้ไหมนี่
อ๋อ แล้วก็โอเค โอเค let's go มันมันเลขแล้วคนเข้าใจผมด้วยพอดีแลกปุ๊บการตอบสนองผมช้าไปสิบเปอร์เซ็นต์น่ะผมไม่ใช่มนุษย์แล้ว
เข้ามาสิ คุณจำทางบ้านได้ใช่ไหม
จำได้ผมตั้งบล็อกไว้ขนาดนั้นนะคุณจะเห็นกันอยู่
จำไม่คือ เพราะนั้นเดี๋ยวผมปักไฟไว้ด้วยเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเกิดอะไรจะกนี่งัวคุณเนี่ยน่าจับทอดทุมๆเลย
คือผมเรียกไปก่อนไง
<gasps> ลิงกังกู Oh my gosh
เออ
ได้ยังเนี่ยอ๋อ
ช่วยถอยหลังค่อยย้ายเรือได้ไหม
คุณ
อ๋อไม่ไหวแล้ว
คุณอย่าตบพี่เพื่อน
เฮ้ยไปช่วยมันลากเรือได้นี่นะ
ใช่หรอ
ใช่มันลากเรือได้
คุณก็ลากสิผมลากเลย
แล้วแล้วคือ หน้าผมเป็นไรวะผมชอบเงิมเงิมล่าลงอ่ะ
ยันยันยัน
คือโทรศัพท์ผมเงื้อเองนะคนผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจเงิมนะมันเงิมลงไปเลย
คุณ creeper creeper คุณ creeper
คุณช่วยไปบรรไฟเองหน่อยดิ
มันกำลังมา
คุณบุกไปเลย
คุณน่ะมีดาบเพชรคุณบ้า
และ เอ็น บี ซี แล้วไอ้นู่นผมห่างหลุดไปแล้ว
อืมเกือบตาย
ผมไม่ได้ตีคุณ
เอาชู
อ่านี่
เอาจริง
เอ็น บีซีสองตัวมันลำบากวะ
อุ้ย ทำไมคุณไม่อุโม อุโม วัวเนี่ยมันร้องอะไรคะ
เอาเอาเอาหุ้มคือเอาหุ้มเอาหุ้มเลยพอดีแบบโคตรแหลกอะทุกคน มาแล้วตัวที่หนึ่ง ขึ้นมา สหาย นั่นแหละ แล้วก็ตัวที่สอง โอ้ยมันยังมันทันขึ้นเลยมันขึ้นให้ผมแล้วช่วยช่วยคุณไปประจำการ